ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเนาะครับเนาะ วันนี้ก็ พามาเบิ่งลูกนก ท่านพ่อส่งไปเนาะครับ อ่าติดจองอยู่ หนึ่งคู่ครับจะได้ส่งประมาณสิ้นเดือนเนาะครับเนาะ <coughs> ไปมื้อนั้น มื้อนั้นก็ส่ง อ่า ลูกค้าก็สั่งมาสามคู่ครับ แต่ว่าส่งให้เพิ่นสองคู่บ่ว่าลูกนกบ่ทันใหญ่เนาะครับเนาะส่งบ่ทันได้ ก็ใกล้จะพอเดือนแล้วครับก็กินอาหารเก่งหมดแล้วเนาะครับเนาะ กินอาหารเริ่มแข็งแรงแล้วเนาะครับ ก็สิประมาณ ประมาณ สิ้นเดือนครับวันที่หนึ่ง ส่งได้เนาะครับเนาะก็จะได้ส่งไปทางโคราช ครับผม ไปอ่าโคราช หนึ่งคู่ ไปทางเอ่อ สุรินทร์หรือหยังนี่แหละครับ ตัวหนึ่งเนาะครับเนาะก็เป็นสามตัวส่งพร้อมกัน อันใดนี่พี่น้อง จืดแด่ครับฝนตกมา <laughs> มันแม่นแล้วตัวครับนี่ แม่นแล้วครับนี่ออกจากห้างนี่ละ อื้อยิ้มเลยพี่น้อง ไข่ใบเดียวเนาะครับ ไข่ใบนี้ ก็เป็นไข่ที่ ที่แตกเนาะครับ อ่าผมจับออกมาแม่แม่มันเฮ็ด แม่เฮ็ดแตก ครับผม นี่ครับ ห้อยไข่แตกไข่ร้าว อย่าถิ่มนะพี่น้อง นะเห็นบ่ครับจุดเหลืองๆนี่ ผมเอากาวครับหยอด ครับเห็นบ่ข้างในมันเป็นแผล ครับ ไข่แตกอย่าถิ่มครับผม เอากาว กาวทาเบาะเฮานี่ครับเหลืองๆอะครับ กาวยางเขาเอิ้นว่ากาวยางเนาะครับเนาะ กาวยาง แลดเลยครับแลดเลย แลดรอยที่มันแตกนะครับเนาะ ก็ได้ผลอยู่ครับ <laughs> อันนี้ก็ลูกหำน้อยครับนี่ อ่ากำลังกินเก่งนะครับ ลูกหำน้อย ครับผม นั่น อันนี้เป็นลูกของออโต้นะครับเนาะ สิได้ลูกลูกโทนล่ะครับคิดว่าแต่ว่าเราบ่ทันว่าดอกเพราะว่า ให้มันรอดซะก่อน ไปนับบ่ได้เด้อครับ มีแนวเป็นทันทีครับไปนับมัน ครับ อันนี้ก็เป็นลูกโฟโต้เนาะครับเนาะ ลูกโฟโต้ก็ออกแล้วครับ ชุดนี้ก็ออก ประตูก็ห่างๆพี่น้อง พาเบิ่งเนาะครับ อ่า สองครับ สองครับ ตัวนี้นับได้ครับผม น่าจะรอดนะครับเนาะ <laughs> ใหญ่เติบแล้ว โอ้ย ประตูเป็นตานกออกครับพี่น้อง ออกก็ปล่อยครับ อันนี้ก็ออโต้ โอ้ ไม่ออโต้ครับ อันนี้ซีต้าเนาะครับเนาะ ซีต้าบวกออโต้ ใส่ลูกออโต้ เพิ่งไข่เพิ่งมาใบแรกครับผม ผมเอาออกมาไว้นะครับ เพราะว่าก็รออีกใบหนึ่ง ครบสองใบก็เอามาใส่นำกันอีก ครับพี่น้อง ก็บ่ได้ไปต่อนกครับ ฝนตกว่าสิไปเนาะครับ เมื่อวานนี่ก็ไปพ้อไม้ไว้ โอ้ ตีตะไลปึ๊บปับปึ๊บปับ ครับผม บ่ได้เรื่องเลยมื้อนี้ เช้ามาฝนตกบ่ได้ไปซ้ำพี่น้อง ว่าสิไปต่อนกเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง ว่าซั้นบ่ได้ซ้ำ นี่ก็เป็นกรงรวมครับ โอ้ อยากได้จักร้อยสองร้อยตัวเด้พี่น้อง พอได้ให้แบ่งพี่น้องไปเล่นนี่นะ มันน่ะน้อยอยู่ช่วงนี้ นกบ่ทันหลายปานใด ว่าสิไปเล่นบ้านอาจารย์ก็บ่ได้ไปครับ ฝนตกว่าสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เอ่อ นกสายพะเนียดนำผู้เฒ่าผู้เฒ่าเนาะครับเนาะ นำบ้าน นี่ก็เป็นมักต้นไม้ครับผม เป็นคนมักต้นไม้ ปลูกเบิ่ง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 เล่นเล่นไปเนาะ นี่ต้นหูลิงครับนี่ <laughs> บ่ได้คลิปก็ถ่ายเอาคลิปอยู่นำบ้านล่ะพี่น้องพากันเบิ่งไป มือปืนครับ มีคอกนี่เนาะ สิไป อ่า ทางพู้นล่ะ ทาง อ่า สุรินทร์ทางหยังพู้นล่ะครับ ตัวหนึ่งนะครับเนาะ ก็สิได้ส่งให้เพิ่นเนี่ย ตัวหนึ่งวัน อ่า นี่ละ สิ้นเดือนนี่ละ มื้อสองมื้อนี่ละ สิได้ส่งครับ นกสี่ห้าเดือน ว่าอยากได้ตัวผู้ว่าซั่น แต่ว่าสายตาผมสิเป็นจั่งใดบุ สิได้ตัวผู้บ่บุ ถ้าบ่ได้ก็ ถ้าเขาไข่ก็ส่งคืนมาเทิร์นได้ครับ บ่แม่นเทิร์นมาเปลี่ยน <laughs> ก็สิหาตัวผู้ให้ใหม่นะครับ บ่ได้ยาก สำหรับการซื้อขายก็ต้อง เห็นใจเพิ่นนำ เห็นใจโตนำ เบิ่งกันซึ่งกันและกันไป บ่แม่นว่าสิเอาอย่างเดียวครับพี่น้องเนาะ เราก็แบ่งปันกันไปละ อื้อครับ มือปืนก็ วาดวาดวาด มีลูกมีเต้าอีกแล้วครับ อันนี้ก็ออกแล้วครับนี่ ลูกก็ได้สี่ห้ามื้อ เบิดบ้านก็เลี้ยงนกป่าไว้ตัวเดียวนี่แหละครับ เป็นนก เอ่อ หมกทรัพย์เนาะครับเนาะ ใต้ปีกเพิ่นขาว เส้นขาวในที่ลับ ผู้เฒ่าเขาเจ้าเอิ้นว่าไอ้ หมกทรัพย์ว่าซั่นเดะครับ <laughs> หมกทรัพย์ ปลาร้อยครับ แต่ว่าหน้ามีหน้าขาวนำหน่อยหนึ่งเดะครับ <laughs> เห็นบ่ครับขาวขาว หน้าเพิ่นจะออกขาวขาว ให้เบิ่งดูครับ ไข่ไปน้อ ถ้าไข่ก็สิได้จับไปใส่มือปืน ครับ ไอ้นกขึ้นชานไว้เนาะครับเนาะ ไว้ท่าเล่นครับผม ไว้ท่าเล่นปีหน้าพู้นล่ะ แบ่งเบิดหลายก็บ่มีนกเล่นเดะครับ <laughs> โอ้ เข้ารังแล้วครับนี่ ออโต้ครับ ออโต้ เร็ว ตัวเมียเข้ารังแล้วครับ บ่เกินสองมื้อ ครับผม กำลังทำการเบ่งไข่อยู่บ่ <laughs> หน้าแหล่ๆนะ ก็พอดีกันครับ อ่า ตัวนี้ไข่ปึ๊บ ตัวนี้ก็เข้ารังแล้วคือกัน เขาแขกเรานี่ก็ ก็สิได้เอาไข่คอกนี้เนาะครับเนาะ ไข่คอกนี้มาใส่คอกนี้ อ่า พอดีกัน ก็สิได้จับลูกออกเนี่ยครับ ลูกน้อย สิกินเป็นอาหารเป็นแด่แล้วเนาะครับเนาะ ตัวนี้ก็ได้ลูกตัวเดียวเป็นลูกโทนครับ ได้ลูกโทน ไข่หน่วยหนึ่งบ่มีเชื้อ ออกไปพี่น้องคือทรงเฮ็ดกุดจูดอยู่คือทรงเบ่งไข่แต่ต้นก็ได้ อันไข่ขาวๆมันเป็นไข่มือปืนผมเอาเอาไปไว้ซื่อๆดอกครับนั่น แต่ว่าบ่เกินมื้อนี้เนาะครับเพราะว่า นกห่าลางโตบ่ไข่เรียงมื้อนะครับสิบาจักมื้อหนึ่ง บามื้อหนึ่งหรือสองมื้อ ก็ค่อยไข่ ครับ บ่ได้ออกซุมื้อก็มีเว้นแด่ครับ แต่เบิ่งลักษณะนี่คือจั่งสิ กำลังเบ่งไข่นั่นล่ะพี่น้อง เบิ่งหน้าตาเพิ่น ครับ ชุด ชุดสองครับนี่ออกแล้วใบหนึ่งเอาไปไว้พุ่นแล้ว อันนี้เป็นชุดแรกนะครับของ ของซีตาบวกลูกออโต้นี่ เป็นชุดแรก ของแม่นี่ นะครับ ผสมไว้เล่นครับผมผสมไว้เล่นปีหน้าเฮา อาจารย์ท่านใดแบ่งไปก็แบ่งคือกันครับแต่ว่าหั่น เฮาก็ผสมเล่นไปถ้าเล่นได้ก็แบ่ง หมู่แบ่งพวกไปเนาะครับเนาะ นี่กำลัง กำลังสิเบ่งไข่พี่น้องเบิ่งลักษณะแล้วเป็นยงโยะยงโยะอยู่นี่ครับ อ่า อยากถ่ายได้ตอนเบ่งไข่ออกเด้เนาะมีปุรุดออกโลดพี่น้อง <laughs> เย้ อย่าหัวซ่าผมนะพี่น้องเป็นจั่งซี้ล่ะ เอามาลุ้นช่วยกันออกบ่ ไข่อ่ะห่างกันประมาณอาทิตย์หนึ่งครับกับชุดแรกเนาะ ได้อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งเพิ่นก็ไข่ออกอีก มันก็ไปใส่มือปืนแล้วก็ลูกนกเราก็สิได้อาทิตย์ละชุดละชุดละชุดไปนะต่อแม่นะครับเนาะ ทำเวลา ถ้าสิให้แม่เลี้ยงเองก็ได้ครับแต่ว่า นกเขาใหญ่น่ะเลี้ยงลูกบ่ค่อยเก่ง สู้มือปืนบ่ได้เนาะครับเนาะ มือปืนจะ ป้อนดีกว่า ครับ รับชุดนี้ก็ห้างนี้ก็ออกอีกแล้วครับผม เนี่ยปอกไข่ ไข่ไข่ใบใหญ่ๆพี่น้อง ลูกอ่ะ เจ้าหำน้อย ครับนี่ ออกอีกแล้วออกอีกแล้วอย่าฝ่านับนะครับนับบ่ได้ มันเป็นเคล็ดลับตัวครับไปนับนี่ มีแนวเปลี่ยนรถ พี่น้อง <laughs> จะจะออกไปเนาะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวบ่เกินมื้อนี้ออกแท้ๆบ่เกินชั่วโมงหนึ่งครับ ออก โอ้ มื้อนี้ไข่แตกสองฮังเลยครับ แตกสองฮัง ฮังสามหรือฮังนั้นบ่ทันออก บ่ทันเห็นแต่ว่าก็อะ อายุฟักก็ทรงโดนแล้วนะครับ นี่หนึ่ง สอง สองฮังออกสองฮังเหลือ หนึ่ง สอง เหลือสองบ่ทันออก ครับ ฮังนี้ ฮังนั้น ชุดหนึ่งชุดหนึ่งก็บ่ฮอดสิบครับ ส่วนมากสิเจ็ดตัวแปดตัว เพราะว่าไข่ก็สิเป็นชุดละ ชุดละสี่คอก ชุดละสี่คอก ถ้ามีตัวตายจักคู่หนึ่งก็สิเป็นเจ็ด ตายสองก็สิเป็นหกนะครับ แต่ละชุดเนาะ เราก็ได้อาทิตย์ละเจ็ดแปดตัวครับ โดยเฉลี่ยแล้ว อาทิตย์ละเจ็ดแปดตัว ปีหน้าก็ว่าอยู่ดอกครับ ว่าสิเฮ็ดเพิ่มอีกจักหน่อย มันได้จักสิบคู่ครับผม ก็สิได้หลายนะครับ สิได้แบ่งพี่น้องทั่วหน้าแหน่ <laughs> เปิดครับ มือปืนเราไข่เต็มที่แล้วมื้อแลงมาจับออกครับ จับนกน้อยเราออกตัวหนึ่ง นี่ครับไอ้คู่ของเขาเนาะครับเนาะ ผมเก็บไว้อยู่นี่ คู่ของตัวนั้นนะครับ แม่ แม่เหยียบจนแปรแอดแลดเนาะ ผมเลยว่าไปไสไปไสพี่น้อง เบิ่งเอา ลองดูแต่สั่นมันใหญ่แล้วครับ ถ้าถ้ารอดตอนนั้นนะครับ มันใหญ่เท่อคู่เขาแล้ว คู่เขาก็ใหญ่เติบแล้ว กินอาหารเป็นแล้ว เสียดายครับ กว่าสิได้แต่ละคู่ แม่ทับแปรแอดแลดเลยครับ ครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สิได้ขอตัวเด้อครับบาดนี้ ก็มาอัปเดตลูกนกสู่เบิ่งซื่อๆดอกครับ มื้อนี้บ่ได้ไปต่อนกมาพี่น้องเนาะ อัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆ ท่านใดก็ถ้าสนใจลูกนกก็ทักเข้ามาได้นะครับเนาะ ก็สิได้ถิ่มเบอร์ถิ่มหยังไว้ให้ ครับผม สวัสดีครับ